สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกิ๊กอินเมกากับกิ๊กแล้วก็
Tyler in a truck.
วันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นวันแรกที่เรากำลังจะออกไปทำงานกันค่ะ ตอนนี้ก็มี food truck อยู่ข้างหลังนะคะ ทุกคนกำลังติดไฟแดงอยู่ เรากำลังจะออกไปทำงานเป็นวันแรกของปี เย้ High five.
Yeah.
Did I
Yes, you just went like this and poked me in the eye.
I'm sorry, it doesn't show.
All right. ทำงานวันแรก
ทำงานวันแรกใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะทำงานวันแรก แต่ว่าบังเอิญตื่นมานะคะ เมื่อเช้านี้อากาศหนาวมากแล้วก็หิมะตกด้วยค่ะทุกคน ก็วันก่อนๆหน้านี้นะคะ รู้สึกว่าจะเริ่มอุ่นขึ้นเรื่อยๆ แล้วกิ๊กกับไทเลอร์ก็คิดว่าโอเค วันที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์เนี่ย น่าจะเป็นวันที่เหมาะสำหรับการออกไปขายของนะคะ อากาศน่าจะอุ่นขึ้น พอตื่นมานะคะ ทุกคนอากาศก็เปลี่ยนไปค่ะ อากาศหนาวมาก แล้วก็เมื่อเช้านี้นะคะ ลากรถ food truck กลับมาที่บ้านเพื่อที่จะมาเติมน้ำก่อนที่เราจะออกไปขายของ แต่ปรากฏว่าก๊อกน้ำข้างนอกนะคะ มันน้ำในก๊อกแข็งนะคะ ทุกคนเราก็เลยไม่สามารถเติมน้ำได้ ไทเลอร์เองก็เลยขับรถเนี่ยไปเติมที่สถานีนะคะ ที่เขามีแบบเติมน้ำแล้วเราก็จ่ายตังค์นะคะ ก็ได้แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้ไปเป็นกำลังใจให้กิ๊กกับไทเลอร์นะคะ ว่าเราจะขายของได้ยังไงบ้าง แต่ว่าโชคดีนะคะ วันนี้เราขายของแบบประกันราคา เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เงินเท่าเดิมนะคะ ทุกคนถึงแม้ว่าลูกค้าจะไม่ได้สั่งเยอะ ซึ่งกิ๊กมองดูแล้วอาจจะอาจจะไม่ค่อยมีลูกค้านะคะ วันนี้ แต่ว่าทางเจ้าภาพเดี๋ยวเขาก็คงจ่ายราคาเต็มให้เราเหมือนเดิมนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะทุกคนเรามาถึงหน้างานแล้วนะคะ ทุกคนอากาศข้างนอกหนาวมากค่ะหนาวแบบว่าปวดกระดูกเลยนะคะกิ๊กจะต้องมาอยู่ใกล้ๆเตาพิซซ่าตลอดเวลา เพราะว่ารถ food truck ของเราไม่มีแอร์อุ่นนะคะ ก็จะต้องอาศัยเตาไฟนะคะ วันนี้ก็ต้องมาดูกันว่าเราจะรอดไหมนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ใช้เวลาอยู่ที่อเมริกานะคะ เรากลับไทยกัน พอกลับมาก็รู้สึกว่ามันหนาวมากเป็นพิเศษนะคะ โดยเฉพาะวันนี้นะคะ ทุกคนตอนนี้อากาศข้างนอกลบสององศานะคะงั้นเดี๋ยวกิ๊กขอตัวไปช่วยไทเลอร์เตรียมของสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็มาดูการขายพิซซ่ากันค่ะ
Okay. See that? It's ready to go.
เดี๋ยวตอนนี้กิ๊กขอโชว์ให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเราเตรียมอะไรมาขายบ้างนะ แล้วก็ท็อปปิ้งของเรามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราก็มีซอสพิซซ่าเหมือนเคยนะคะ แล้วก็ชีสมอสซาเรลล่าชีสค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขวดของครีมชีสสำหรับพิซซ่าหน้าพิเศษของเราวันนี้นะคะ อันนี้คือซอสพะแนงนะคะ ทุกคนอย่างที่หลายคนรู้ว่ากิ๊กทำซอสพะแนงแบบที่ไม่ได้ทำให้กะทิสุกก่อนนะคะ สุกทีเดียวเลยก็คืออยู่ในเตาอบพิซซ่า เพราะฉะนั้นมันก็คือกะทิสดนั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วก็ต่อไปนะคะเปปเปอโรนีไส้กรอก แล้วก็แฮมของเราค่ะ วันนี้เป็นแฮมแบบพรีเมียมนะคะทุกคน แฮมที่เราใช้ก็คือแฮมแบบพรีเมียมเลยนะคะ เป็นเนื้อหมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะทุกคน ต่อไปก็เป็นสับปะรดนะคะ ทุกคน วันนี้กิ๊กปอกมาแค่นิดเดียว เพราะว่าที่เหลือเนี่ยกิ๊กก็เอามาด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอใกล้หมดก่อนแล้วค่อยจะปอกที่หลังนะคะ เพราะว่าไม่อยากเสียของเนาะ ต่อไปก็เป็นมันฝรั่งนะคะ อันนี้เป็นมันฝรั่งที่เขาทำสุกแล้วแล้วก็แช่แข็งนะคะ ทุกคน เนื่องจากว่ารถ food truck ของเราไม่มีเตาที่จะเอามันฝรั่งมาต้มได้นะคะ แล้วก็เราไม่รับอนุญาตให้เอาออกไปต้มข้างนอกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องซื้อแบบนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็มีสีแดงนะคะ เพิ่มสีสัน อันนี้ไทเลอร์หั่นเล็กๆ น่ารักนะคะ เป็น bell pepper หรือว่าเป็นพริกหวานสีแดงนั่นเองค่ะ วันนี้เรามีหน้าพิเศษนะคะ ก็คือหน้า potato bacon นะคะ หรือว่าเป็นมันฝรั่งกับเบคอนนั่นเองนะคะ ก็จะใช้ชีสเชดดาร์บวกกับมอสซาเรลล่าแล้วก็มีครีมชีสด้วยค่ะทุกคน อันนี้ก็คือ semolina นะคะ ไว้ทำให้พิซซ่าไม่ติดกับพื้นแล้วก็พื้นเตานะคะ ส่วนนี้ก็คือเห็ดนะคะ ที่เราเอาไปย่างสดๆเลยเมื่อกี้ค่ะทุกคน เห็ดย่างเกลือนะคะ โอเค เดี๋ยวพร้อมแล้วไปเปิดร้านกันดีกว่าค่ะ สถานที่ที่เรามาขายของวันนี้นะคะ เป็นงาน Grand Opening ของร้านที่เขาเปิดร้านนวดนะคะ ทุกคน เขาก็หวังว่าวันนี้จะมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเยอะ แต่ว่ากิ๊กก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เนื่องจากว่าอากาศไม่ดีนะคะ เราก็เป็นห่วงเขาอยากให้เขามีลูกค้าเยอะๆนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องจ้างเราเนาะ เดี๋ยวตอนนี้จะทำความสะอาดเตาออกมานะคะ เพราะว่าก็เริ่มร้อนได้ที่แล้ว พิซซ่าถาดแรกนะคะของเราวันนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาลองทำหน้าใหม่ของเราก็คือ potato bacon นะคะ What's that?
Potato. Look at that.
เมื่อกี้ลูกค้าคนแรกมาแล้วนะคะ ทุกคนกิ๊กถ่ายไม่ทัน สั่งเป็นพะแนงนะคะ พิซซ่าพะแนงแต่ว่าใช้เห็ดแทนไก่นะคะ เขาไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ พิซซ่าถาดแรกของปีวันนี้เป็นพิซซ่าพะแนงนะคะ ทุกคน
Here you go, man.
Thank you so much.
Yeah, thank you.
ลูกค้าคนที่สามนะคะ ในที่สุดถาดใหญ่ก็ออกแล้วนะคะทุกคน ครึ่งหนึ่งเปปเปอโรนีครึ่งหนึ่งเป็นมาการีต้านะคะ
Let's go. You see that? Can you zoom in on that? Look at that. Beautiful. Very beautiful. Wait. I'm gonna brown it just a little bit more on this side. Okay, okay.
อืมต่อไปก็กดเรียกคิวนะคะ กิ๊กไม่ได้ถ่ายตอนที่ลูกค้าเดินมาสั่งเลยนะคะ เพราะว่ามีประปรายมากนะคะ เลยไม่ได้ตั้งกล้องเอาไว้เนาะอันนี้เป็นพิซซ่าแบบไม่มีกลูเตนนะคะทุกคน เราซื้อแป้งมานะคะ เพราะว่ามันจะต้องเป็นแป้งแบบพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่เขาไม่ต้องการที่จะทานอาหารที่มีกลูเตนนะคะ เขาก็จะสั่งแบบนี้นะคะทุกคน
That smells so good.
Hey,
How's it going?
it's going good, thank you.
Uh, can I get a twelve inch Thai curry, please?
twelve inch Thai curry.
Is that a good one? Okay. I think I want to try that as well.
Okay, twelve inch as well.
Yes. Um,
So you have had it before.
Yeah. It's like, what's a one human size?
Sorry?
One human.
The nine inch normally um, feed one person,
Huh?
but one person can also finish the twelve inch
Oh, hungry.
if you are hungry. Yes.
I love pizzas, so
You can have leftover. <laughs>
that's a good idea.
T ninety-six.
How's everything going for you guys in there?
Good. It's been busy, yeah.
Nice. Yeah, we've seen a lot of foot traffic
Yeah. Yeah, people go in and out.
going in and out, so.
เมื่อกี้มาอีกสองนะคะทุกคนพิซซ่าพะแนงถาดใหญ่อีกสองถาดค่ะ อันนี้เป็นพิซซ่าหน้าผักล้วนนะคะ แล้วก็ไม่มีชีสนะ twenty-one.
<laughs> Can't miss that one.
<laughs> Just keep out of the oven.
All right, thank you so much.
Yeah.
Thank you, have a good night.
Have a good one. Have a good night.
อันนี้ไทเลอร์ซื้อที่ตัดพิซซ่ามาใหม่นะคะ กิ๊กใช้ไม่ถนัดเลย เพราะว่ามันคนละแบบกับที่เคยใช้นะคะทุกคน แต่เดี๋ยวก็ชินนะคะ
Hey.
Hello. I'll be with you in just a second. Alrighty, what can I get for you?
I have a twelve inch Thai curry pizza, please.
twelve inch Thai curry pizza.
It's so popular today.
Yeah, Thai curry Pizza is the most popular pizza today. Most people just walk up and order it. I wonder if you've had it before.
I haven't, but uh, right at my friend
Oh. Oh.
she uh, she mentioned that it was really good.
That's why everybody just come out and order that.
<laughs> Very yummy. Yeah.
Okay. It's gonna be sixteen ninety-six for nineteen. That's going to make noise when it's ready. Thank you.
Is this a tip box here?
Yes. Thank you so much.
Did you go inside yet?
I did, yeah, I've been in there. Yeah, it's been busy actually. It just started to cool down. Thank you.
Thank you. Have a good night.
You too.
One or two hundred?
Mm-hmm.
Thank you.
Thank you so much. Enjoy.
I'm sure I will. Good evening.
Have a good night. Do you like anything to drink? I'm good. Actually, you know what? Throw in a bottle of water. A bottle of water. That's gonna be twelve seventy-two. Thank you.
วันนี้พิซซ่าพะแนงขายดีมากนะคะทุกคน ขายดีเวอร์แบบว่าแทบจะทุกคนเดินออกมาสั่งพิซซ่าพะแนงนะคะกิ๊กคิดว่าน่าจะมีใครสักคนที่อยู่ในนั้นเนี่ยกำลังบอกต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็เลยมีลูกค้าเดินเข้ามาสั่ง เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยลูกค้าที่เขาไม่เคยทานมาก่อนเขาก็จะไม่แบบเดินมาสั่งเลยนะคะ เขาจะถามก่อนว่ามันคืออะไรมันรสชาติประมาณไหนนะคะ แสดงว่าน่าจะได้รับรู้ข้อมูลกันมาบ้างแล้วนะคะ วันนี้ก็ดีใจนะคะ เริ่มขายได้บ้างค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าเราจะได้เงินอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าเราก็อยากจะขายได้นะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ไม่ได้ไปรับเงินของเขามาเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยเขาจะพยายามต่อราคาลงค่ะทุกคน แล้วเราก็จะลำบากใจ เพราะว่าเราเองก็เตรียมของมานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เราไม่มีงานเนี่ย ของที่เราเตรียมมาวันนี้เราก็จะต้องทิ้งนะคะ เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ ทุกคนล่วงเลยเวลามาอีกประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะวันนี้กิ๊กจะให้ทุกคนดูว่าเราขายพิซซ่าได้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็เจ้าภาพต้องจ่ายเพิ่มอีกเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือราคาที่เราขายได้วันนี้นะคะ สี่ร้อยหกสิบ ดอลลาร์ค่ะทุกคน วันนี้เราขายได้ทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะคะ ทุกคน หลังจากนั้นเนี่ยที่เหลือก็จะเป็นเจ้าภาพจ่าย ซึ่งขั้นต่ำของเราอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะสำหรับปีนี้เนาะ เจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อ สอง ชั่วโมงนะคะ วันนี้ลูกค้าทุกคนน่ารักมากนะคะ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยก็ได้พิซซ่ากลับบ้านกันไปเยอะมาก เพราะว่าเขาต้องการที่จะสั่งพิซซ่าให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ เพราะว่ายังไงเขาจะต้องจ่ายส่วนต่างอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่ากิ๊กกับไทเลอร์ก็จะต้องทำความสะอาดนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเราจะทำอะไรไปขายของที่ไหน เดี๋ยวจะมานำเสนอให้ทุกคนดูค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย.